อ้าว
อ๋อยี่หวาแน่นอน
อื
หนูชื่อจริงหนูชื่อพิมพิสานะ
ม อืม
ไม่เชื่อให้เค้งๆเลยเลยเออ
อ่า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  อ๋ออีกอีกหน่อยหนึ่งนะคะอีกหน่อยหนึ่ง
ร้องเพลงอ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
อ๋ออ่ะอ่ะ
โอ้
มัมมัมจุ๊บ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 
อ๋อ หนูกำลังหิวไง
จุ๊บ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  จุ๊บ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 
จ๊ะเอ๊ะ
จุ๊บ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 
เอ๊ะมองกล้องนี่
จุ๊บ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 
นั่นแน่ ยักตาข้างเดียวด้วย
อ่ะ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  ดูดไปลูกอืม อืมอืม โอ้โห
อืมอาเช็ดปากหน่อยพนักงานเสิร์ฟ ดีไหมลูก ให้ทำดีไหมเออฮัลโหล
อันก็เลี่ยนๆนะพ่อ
เก่งไหม